ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้ เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมสวนเศรษฐกิจพอเพียง มีทั้งการเลี้ยงปลาเพื่อจำหน่าย แล้วก็ปลูกผัก พืชผักสวนครัว มีกล้วย มีบักสีดา โอ้ มะม่วง มีหมดเลย ไปชมครับว่าเป็นใครที่ไหนที่เราเคยรู้จักหรือเปล่า ไปดูนะครับ
อันนี้ก็แบ็คบ้านอ่างเด้อจ้ะ
เคยมาเฮ็ดคลิปเนาะ
จ้ะ
คลิปอันเรื่องปลา
ค่ะ
บัดนี้เฮาเบิ่งภาพรวมเลยในแบ็ค ในพื้นที่เฮามีอีหยังแหน่ที่เฮ็ดอยู่
อันนี้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มีปลูกกล้วย มะม่วง บักสีดา นาว
โอ้ย จ้ะ คักเนาะ
ข้าว
ค่ะ มีเบิดทุกอย่าง
จ้ะ
กอไผ่
หน่อไม้ก็มีจ้ะ
หน่อไม้ก็มี
จ้ะ
ก็คือปลูกเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ปลูกค่ะ
ประเภทอันปลาได้ซั่นมีหยังแหน่
ปลาก็มีปลาค่อ ค่ะ ปลาเทโพค่ะ แล้วก็ปลารวมในสระ
ปลารวมในสระ มีสามหน่วย
จ้ะ
พื้นที่เฮามีหลายปานใดแบ็ค
10 ไร่ 52 ตารางวา
10 ไร่
ค่ะ ก็เฮ็ดนานำเนี่ยจ้ะ
เฮ็ดนาประมาณจักไร่
เฮ็ดนาประมาณ 6 ไร่จ้ะ
เหลือ 4 ไร่เนี่ยก็แบ่งพื้นที่ในการปลูกพืชผักผสมผสาน
ปลูกผักค่ะ
โอ้
เฮ็ดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงจ้ะ
เป็นแบบอยู่ดีมีแฮงอยู่บ้านเฮา
จ้ะ
พื้นที่นี่ก็เป็นอำเภอพังโคน สกลนครเนาะ
ค่ะ บ้านอ่าง ตำบลม่วงไข่
สายพันธุ์กล้วยแบ็คคืองามแต่พันธุ์หยัง
กล้วยอีหยังเกาะ กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า จ้ะ กล้วยพระเทพบ่ งามๆ ต้นเตี้ยๆ จ้ะ มันงามเด้
ค่ะ
ปลูกได้โดนปานใดจังงามปานนี้
ปลูกสิพอปีเลยเด้
การบำรุงรักษาเฮาเฮ็ดจังไดแหน่
นี่บ่
ครับ
การบำรุงรักษาก็ใส่ปุ๋ยคอกแหน่ นี่ว่าสิไปเอาดินมาลง ตัวอัน มันสิยากมันนั่นน่ะนะ
โลกมันบ่มีเขาเลยเนาะ มันงามเนาะ
จ้ะ
ต้นงาม กล้วยน้ำว้าหวีหนึ่ง 30 40 พุ้นเด้
ค่ะ มันแพงค่ะเดี๋ยวนี้ แล้วก็มีกล้วยหอมพร้อม
เออ มีกล้วยหอมพร้อม
จ้ะ
กล้วยหอมก็ซื้อมาก็แพง หวีหนึ่งหวีละ 100
หน่อละ 100 คือกัน
หน่อละ 100 เฮาซื้อมานะ
จ้ะ
เฮาก็ไปซื้อนำบ้านเฮานี่แหละ ที่เห็นต้นใดงามก็ซื้อ
บ่
สั่งออนไลน์บ่
สั่ง เพิ่นสั่งมาให้ สั่งออนไลน์มา แล้วก็มีหน่อไม้กิมชุนนำ
อ๋อ หน่อกิมซุนนำ
จ้ะ
ประเภทอันพวกบักสีดาเฮานี่ก็ สีดาพันธุ์หยัง
อิหยังพันธุ์อิหยังเกาะ ลืมชื่อพันธุ์บักสีดา
เออ แต่ว่าเป็นพันธุ์ดกนี่ เบิ่งสังเกตหน่วยมันเนาะ
มีหลายพันธุ์อยู่จ้ะ
หลายพันธุ์ก็หลายเนาะ การพื้นที่เฮาก็แบ่งพื้นที่จังซี่ เบิ่งเฮือนน้อยเราคักเด้อ จ้ะ เออ เพิ่นแบ่งพื้นที่ออกไป อันนี้ก็ฝั่งพุ้นก็เป็นนาข้าว
จ้า
เป็นนาข้าว แล้วก็เลี้ยงปลา เขียวๆ พุ้นเลี้ยงปลา สองปลา จ้า เฮ็ดกับผู้ใด
ฮะ
เฮ็ดกับอัน เอ้ย สองคน สองเฒ่า <laughs> นั่นครับ เบิ่งเพิ่น เอาย่าง เฮาย่างก็สิแบบย่างชม สิเห็นบรรยากาศไปนำกัน โดนๆ ครับ มาถ่ายคลิป เนื่องจากฝนมันเล็งๆ <laughs> เข้าไปเบิ่งทั้งสวนสิกัน แบบเบิ่งบักนาว โอ้ งามแท้พุ้นน่ะ แอบสวัสดีครับ สุดยอด สุดยอด บักนาวก็งามแท้ บักนาวก็เป็นสายพันธุ์ มีต้นเดียวก็ได้กินละมั้งเนาะ
มีหลายต้นอยู่ มันคู่กัน
พุ้นน่ะ ปลูกโดนปานใดจั่งงามปานนี้
ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันกับต้นกล้วย แล้วปลูกปีกายนี่
บ่ งามเนาะ ซื้อเบี้ยมันมาบ่
ค่ะ
สังเกตหน่วยมันหลายแต่ว่ายามนี้เพิ่นบ่ราคาบ่ได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
หน่วยบัดยามหน่วยละ 5 บาทนั่นคือสิไข่เนาะ ก็พอได้กินเด้
อันนี้ต้นนี้
ต้นไม้เพิ่น นั่นบักนาวอีกต้นหนึ่ง บักขามปลูกไว้จักต้น
ขามมีสองต้น แล้วก็บักกูด
ขามหวานบ่
ขามส้ม ขามใหญ่
อ๋อ อันนี้เฮ็ดค้างขึ้นมาค้าง
กระทก
อันนี้เป็นค้างผักอย่างนี้
กระทกโลก
อ๋อ หมากกระทกโลก หมากกระทกโลกเขาเจ้าสี่ห้าหน่วย 20 บาทเด้
เดี๋ยวมันบ่งาม ผลมันหลาย สิเอาปุ๋ยมาใส่
งาม เดี๋ยวมันก็ขึ้น ผลมันมาเรื่อยๆ ขึ้น
นี่
นี่แหละวิถีเกษตรบ้านเฮา ปลูกไผ่กิมซุงพร้อม
จ้ะ กอเดียวเด้อหลายเด้อหั่น
เออ
จนนั่นน่ะ
พูดถึงคันเฮาปลูกส่ำนี้เฮาสิพออยู่พอกินเนาะ เอาแบบเนาะ
จ้ะ
คันปลูกกันเพื่ออยู่เพื่อกินก็ประมาณนี้
จ้ะ
คันปลูกเพื่อจำหน่ายนี่ ใส่ลงไป 5 ไร่ 6 ไร่นี่สบายเลยแม่นบ่
จ้ะ ลูกชายมาแล้ว
ไปบัดเฮาไปพุ้น
นี่คันมันแช่น้ำ คันเอาน้ำใส่ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไป
ตัดในอันนี้นะ เดี๋ยวนัดปลาบึก มึงได้นัดปลาบึก
งาม ใหญ่ งาม งาม งามปลา
หาซ้ำแขนเลย
อันนี้ปลาจังได๋อันแอบ
ปลาบึกไหม
ปล่อยว่าสุปลา
ปล่อย ปล่อย
เออ พื้นที่งาม อันนี้ความลึกมันหลายปานใด ความลึก
ห้วย เมตร 3 เมตร
เห็นปลาบึกเห็นบ่
คันลุง คันลุง
ใหญ่ได้ปะ
ครับ
ลิบเลยดิ
ลิบเลยบ่
ปลาบึกเราเอามาลงสี่
นี่แหละเป็นพื้นที่งามๆ เลี้ยงปลา ปลาเฮานี่มีปลา ปลารวมอยู่บ่อนี่ ว่าอันนี้ผมประมาณแหลงไปก็ตึมเลยแล้วเนาะ เลี้ยงปลารวมตัวนี้ แล้วก็อีกบ่อนึงก็เลี้ยงปลาเทโพ ปลาค่อ
จะไปเที่ยวไหน
แล้วก็ปลูกผักปลูกนี่ โอ้ย มีความสุขกับการเป็นอยู่ละ
มีตังค์ไหม สุดยอดเลย มีตังค์ไหม
อ๋อ มีอยู่ทั้งรถไง
เออ เทิงรถ มีกี่บาทอยู่เทิงรถนะ
เออ ได้การ ได้การ
มีเท่าไหร่
งานนี่แหละบรรยากาศเฮา
โอ้ เหรอ อย่าลงไปนะ เดี๋ยวตกนะ
มาปีกายนี่ก็มา
อย่าลงไปนะ นัดเอาลูกไหมนัด
เป็นได แบบอันเกี่ยวกับการที่เฮาเฮ็ดเกษตรอยู่แต่ซุมื้อนี้ ผสมผสานชีวิตเฮา
ผสมผสานนี่บ่จ้ะ เฮ็ดก็มีความสุขดี ตื่นขึ้นมาเฮาก็ได้ให้อาหารปูอาหารปลา
ครับ ครับ
ก็ดีอีกอย่างหนึ่ง เฮ็ดให้ชีวิตมีความสุขนะ ตื่นขึ้นมาเฮาได้เฮ็ดกับสิ่งที่เฮามัก จ้ะ
ก็สบายใจ
สบายใจจ้ะ
บางเทื่อก็ได้ไปขายนำแน่
จ้ะ ก็ขายอยู่จ้ะ
ได้ไปขาย ได้มีความสุขกับการไปขาย
ในการ
คันอยากกินปลาก็ตึกปลามากิน จ้ะ คันอยากกินผักกินหมี่ก็ในสวนเนาะ
จ้ะ
อันนี้บ่มีก็กินเนื้อหมูเข้าตลาด เอาปลาเฮาไปขาย
จ้ะ
มีความสุขกันเนาะ
จ้ะ
ลูกหลานก็มาหาเยี่ยมยาม
จ้ะ มา หมู่พวกก็มาอยู่
หมู่พวกก็มา
จ้ะ
นี่แหละเป็นบรรยากาศให้เฮาเฮ็ดอันแบบแนะนำถึงเกษตรกร
ค่ะ
ยามขายปีกายคือยังเฮ็ดปลาดุกนี่เฮาก็ได้ขาย
ค่ะ
เฮาก็ได้ขาย เฮาก็มีความสุขในการเฮ็ด
เขามาอันนั้นเอง เขามารับเอาเอง
บัดนี้ก็เลยเลี้ยงปลาในบ่อตัวนี้เป็นปลารวมเนาะ
จ้ะ
ปลารวมแล้วก็เฮ็ดแบบไปเรื่อยๆ ก็เศรษฐกิจพอเพียง
จ้ะ
ให้เฮามีความสุขนะ เป็นกำลังใจให้
จ้ะ
เดี๋ยวบัดนี้ที่พุ้นละ อีกจักเดือนสองเดือนสิมาหาใหม่เด้อ
จ้ะ
เอาอยู่ดีมีแฮง เอา เราทั้งสองคน ทั้งสองคน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ขอบคุณ
สุดยอด สุดยอดครับ
อันนั้นมันให้ไปอาบน้ำ ไปธุระ
นี่แหละครับ ก็เป็นบรรยากาศดีๆ บ้านเรา ก็เป็นแนวทางในการสร้างรายได้แบบบ้านๆ เรามีความสุขกับการทำ ก็ทำเลี้ยงปลา ทำเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ดูแลก็อยู่นี่ละ นี่คักปะนัง เป็นแนวทางในการสร้างรายได้ของเราครับ สุดยอดจริงๆ ก็วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับ สวัสดีครับ